อ่ะ
แม่นบอก
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ
เช็คเงินเมื่อก่อนเงินเกิน2,000ก่อนหูเลยอ่ะโอเค
วันนี้มาดูสัปเหร่อครับสัปเหร่อแต่งงานใหม่ครับนี่แต่งงานใหม่บ่
บัดนี้ก็
ฮะ
ในสวมแหวน
บัดนี้ก็ ลูกเขยสมมติสมา
ใส่แหวน
ไม่มีใช่ไหม
บ่มี
หลานเขย
โอ้
สวมแหวนก่อน
นะ
เอาให้ยืมเร็วๆ
อ่ะ
เอาสวมแหวนหน่อยสวมแหวนหน่อยเอ
ยืมเต็มบ้านแล้วแหละเต็มบ้านหมู่สูนี่แหละ
อสวมแหวนหน่อย
โอ้ย
หลานเขยสมมติสมา พ่อใหญ่เทพแม่ใหญ่นาง
มันสิลอก
ใช่ล่ะ
ของเขมรเนี่ยนี่
ของก๊อป
แม่ใหญ่นางอยู่ไส
ของก๊อป ท่องของแถวครับของแถวสัปเหร่อ
โอ้ผู้เบาผู้เบานุ่งสนุก หลานเขยสมมติสมา
ของแท้
พ่อใหญ่สุไทยพ่อใหญ่เอ็นนั่นล่ะ
คนหยังแต่งงานกับคนตาบอดเนาะ
อันนี้ก็บอก
ตาบอดเนาะมึงอะใช่แว่นเนาะเออ
หลานเขยสมมติสมาพ่อใหญ่สมคิดแม่ใหญ่ฉวี
มาหมดครับนี่
พ่อใหญ่สมคิดแม่ใหญ่ฉวี
แต่งกันสองคู่แล้ว
ไหนมารับ เร็วๆ
อันนี้ สาวแคลแลแลนะครับเนี่ย เอา
ใช่พ่อใหญ่สมคิด
ก็ใส่ขึ้นมาได้
นี่สาวจ๋า
แม่ใหญ่ฉวี เรื่องอะไรบอก
ใส่มาได้
โอ้คู่นี้สมกันมากครับคู่นี้
หลานเขย สมมติสมา แม่ใหญ่สาครพ่อใหญ่มิตรชัย
เอาอันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะคะ
โอ้ นี่ครับเบื้องหลังครับเบื้องหลัง
หลานเขยจับปะอีบอนี่
เฮ้ยทำไมสั่นงั้นวะ
หลานเขยสมมติสมา
ไอ้นี่แม่งสั่นเลย
ยา สมบูรณ์ ไม่ใหญ่เออไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่สมบูรณ์กับ
อันนี้
พ่อใหญ่
ค่าสินสอดเท่าไหร่ครับ
ตาบอกว่า เออพ่อใหญ่ตา
ค่าสินสอด ฮะ20 บาทใช่ไหมไก่หน่อยตัวหนึ่งบ่โอ
มัดแล้ว9 บาทผูกแขน9 บาทเมื่อกี้นะ
้ ตาย คือว่าอะไรเอาเราหลายตอนเราตาบอดเราเวียนหุ่ง บ่บาปเรา อ๋อ
พูดก่อน
ใบน้ำบ่โอ้ยจังสี่นะ
โอ้ผู้บ่าวโสด
เอาไหมเอาไหม
หลานเขยสมมติสมา
เออ
พ่อใหญ่ทูน พ่อใหญ่ทูนมันตกตะเคียนงามเลยพ่อใหญ่ทูน
แข็งว่ะแข็งว่ะ ฮะโอ้แข็ง
ใช่พ่อใหญ่ทูน
แข็ง
เอียงแข็ง เอียงแข็ง
หลานเขยสมมติสมาแม่ใหญ่ท้องสุกแม่ใหญ่ท้องสุกมาแม่ใหญ่ท้องสุกแม่ใหญ่แต้กันแล้ว
อึดบ่อึดบ่ อึดบ่บ่อึดแต่ว่าแข็งอ๋อ อันนี้ถือใจแห้งครับ
นี่แม่ใหญ่ท้องสุกมารับตัวนี้ก่อนนี่
โอ้ แตกบึ้มบึ้มมันวะ อ๋ออ่ะโอ้ไม่
หลานเขยสมมติสมา แม่ใหญ่อยู่ แม่ใหญ่ยู่ แม่ใหญ่ยู่ บ้านโป่งเทียน
ค่าทำขวัญเท่าใดก็ ค่าทำขวัญ
เจ้านั่นแหละ
ค่าทำขวัญเท่าใดก็
เอาละ เดี๋ยวไปอีก มา
อันนี้ก็เริ่มลอกคราบแล้วครับ การลวดลาย เริ่มเยิ้มแล้วนะ
อ๋อ หลานเขยสมบัติมา พ่อใหญ่สงัด แม่ใหญ่เดือน แม่ใหญ่แสงเดือน สุขจิต แม่ใหญ่สงัด
ซื้อมาตั้งแต่ตี 4
ถ่ายรูป หันหน้าไปรูปเด้อ
กินเลี้ยงกินอะไรกัน เยอะ
เออ ผมเอาออกก็ได้ ผมไม่ยันหรอก โอ้ พ่อใหญ่สมิง หลานเขย
กอดคอแน่ กอดคอแน่
สมมุติสมา พ่อใหญ่สมิง แม่ใหญ่อ่อนบ่ แม่ใหญ่บังอ่อน พ่อใหญ่สมิงสุขจิต แม่ใหญ่สมิง
ตัวแกอ่านกับหัวเนาะ
เออ เอามา ไป มา เออ พ่อใหญ่หญิงมาแล้ว หลานเขยสมมุติสมา แม่ใหญ่เหลือง พ่อใหญ่มนต์ บุญดี อ๋อ แม่ใหญ่เหลือง
แขน นี่นะ โอ้ย สิหายแล้ว ในหัวเขา
แน่ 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 แน่
หลานเขย
เปิดกันเร็วเด้อ โอ้ย นี่ก็ได้
แม่ใหญ่เผา
เออ บ่ได้เลย
สาวเปีย
อันนี้มันไว้ก่อนแล้วหมด
มันไว้ เอาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์
ว่า มันเท่าไหร่ ใช้ป่าผู้
อันนี้มันไว้หรือว่า
ป่าผู้ลูกเหลาอยู่ไส ไปถามป่าผู้ได้จังได๋
แต่ง
เอาลูก
แต่ง 17,000 นะ
เดี๋ยวนะ
โอ้
น้องเขยสมมติสมา
ก็ให้ 17,000 นะ
ป้า
บ่ไหวเลย
เออ ป้าไม่สุขจิต เออ เอา
อันนี้ก็
เดี๋ยวใจเย็นๆ ค่อยผูก เอาตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะเอิ้นชื่อมาให้หมด
ไปยืนถ่ายรูปกับเสี่ยเบียร์
เดี๋ยวถ่ายรูปไหม
ใส่ป่าผู้ ลูกเหลาป่าผู้อยู่ 2,500 บาทถ้วน ตบมือนะครับ ไอ้นี่สร้างเจ้าบ่าว
ได้ฤกษ์ได้ยาม
สร้างเจ้าบ่าว เออ อะไรพวกนี้ละ เออ ญาติเรา
เฮ้ย เงินเฮีย เงินเฮียนั่น เงินเฮียนั่น
โอ้ ลอตเตอรี่หนึ่งใบนี่บ่ได้ 6 ล้านเลยล่ะ บัดนี้ ผมสิประกาศทางเจ้าสาวเด้อบัด พ่อใหญ่แสน แม่ใหญ่เหนียม
ใส่
3,000 บาท
เขาให้จักบาท เขาให้จักบาท เอาเป็นเพื่อนเจ้าสาวเนาะ
ต่อมา ต่อมา
ฮะ
ไปมา
ไปใส่ต่อเฮามื้อนี้
ฮะ
ไปใส่ต่อ
ไปใส่ก็ได้
ไปใส่ก็ได้เนาะ โอ้ย ได้ไปส่ง ได้ไปส่ง ไอ้ฮู้บ้านอยู่
บ้านอยู่ไส
บ้านอยู่ทางโค้ง
พ่อใหญ่มิตร แม่ใหญ่สาคร 3,500 บาท
แขน
ให้ขออมมือ นิ้วโป้งมือหน่อย
มายืมแม่ เอามายืมแขนให้หนูหน่อย
ที่แรกดิ
เอาใบสีม่วงๆ เด้อ
แม่ใหญ่เหลือง พ่อใหญ่มน
อันนี้ลูกใคร
ลูกใคร
3,500 บาท
อันไหน
เหมือนแม่ไหม เหมือนกันไหม
เอ๊ะ เหมือนกันเลยเนี่ย
ผูกแขน ผูกแขน อ่ะ ผูกแขน
ไม่รู้
ตัวนี้พ่อใหญ่จันเทศ
โอ้ ผูกแขนครับ นี่สัปเหร่อผูกแขนนะครับ
สุกิจ
ใบสีแดงให้หลานเนี่ย
3,200 บาท เปิด เปิด อันนี้พ่อใหญ่สมคิด แม่ใหญ่ฉวี สมคิดเท่านั้นแหละ 3,000 บาท
ใส่แว่นหลานย่าน
อันนี้ก็ข้าวใหม่ปลามันเหมือนกันครับนี่
แดงไหม แดงบอส แค่ขาแดง แดง แดงจัง จัง
อันนี้แม่ใหญ่เผา พ่อใหญ่สวย สาวเปีย 2,500 บาท โอ้ ผู้บ่าว ผู้บ่าวคือมีเงินหลายแท้วะ พ่อใหญ่สุไทย แม่ใหญ่นาง 3,000 บาท พ่อใหญ่สุไทย 3,000 บาท พ่อใหญ่นี่ บ่ได้นับเลยนี่ อ้าว พ่อใหญ่สมิง แม่ใหญ่บางออน พ่อใหญ่สมิง แม่ใหญ่บางออน 3,000 บาท
นี่ โอ้ ผูกหนักๆ เลยครับ
พ่อใหญ่สงัด แม่ใหญ่แสงเดือน 2,500 บาท อ่ะ เหลือไผอีก
โอ้ย
เอ้า หมู่เฮาคือบ่ผูก ท่านพ่อใหญ่จะรู้ ฮะ คนนี้เท่าไหร่นี่ พ่อใหญ่บุญบ่
คุ้มครับ เบื้องหลัง
พ่อใหญ่บุญ แม่ใหญ่บุญ
เฮ้ย หวงหรือเปล่าวะ
พ่อใหญ่ต้าบ่
หวงใช่ไหม เออ
พ่อใหญ่นาย พ่อใหญ่นาย โอ้ ขอโทษ
หวงก็บอกว่าหวง
แม่ใหญ่บุญ พ่อใหญ่นาย บ้านโคกตะเคียน กาบเชิงพุ้นนะครับ 5,000 บาท
หวงก้างเหรอ หวงก้างเหรอ สัปเหร่อก็ โอ้ ได้หลายเลยวะ ผูกง่ายแน่นี่ เอ้า ผูกง่ายนะ
ใจเย็นๆ เนาะพี่น้องเนาะ นับเงินเขาให้ใจเย็นๆ
โอ้
แม่ใหญ่ดู พ่อใหญ่จันเจ้า 3,300 บาท
โอเคครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
<laughs>